บทที่สิบหก หกปีศาจร้ายแห่งความกลัว มีอยู่กี่ตัวที่ขวางทางคุณอยู่ ก่อนที่คุณจะสามารถนำปรัชญานี้ไปใช้เพื่อความสำเร็จ ต้องเตรียมจิตใจของคุณให้พร้อมที่จะรับมันเสียก่อน ซึ่งการเตรียมก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร เริ่มต้นจากการศึกษาวิเคราะห์ และทำความเข้าใจกับศัตรูสามประการอย่างถ่องแท้คือ ความไม่กล้าตัดสินใจ ความลังเลสงสัย และความกลัว สัมผัสที่หกจะไม่ทำงานในขณะที่ศัตรูทั้งสามตัว หรือตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในจิตใจคุณ ศัตรูทั้งสามนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด เมื่อเจอศัตรูตัวหนึ่งก็มักจะมีอีกสองตัวอยู่ใกล้ๆเสมอ จงจำไว้ว่าความไม่กล้าตัดสินใจเป็นตัวบ่มเพาะความกลัว ความไม่กล้าตัดสินใจจะตกผลึกเป็นความลังเลสงสัย สองสิ่งนี้จะรวมตัวกันกลายเป็นความกลัว ขั้นตอนในการรวมตัวกันจะเกิดขึ้นช้าๆ นี่คือเป็นเหตุผลว่าทำไมศัตรูพวกนี้จึงอันตรายมาก พวกมันก่อตัวและเจริญเติบโตโดยเราไม่ทันสังเกตเห็น ส่วนที่เหลือของบทนี้จะเป็นการบรรยายสภาวะจิตใจที่คุณต้องมีก่อนที่จะนำปรัชญามาใช้ในการปฏิบัติ ในบทนี้จะได้วิเคราะห์เงื่อนไขที่นำผู้คนมากมายไปสู่ความยากจน และมันจะเผยข้อเท็จจริงที่คนร่ำรวยต้องเข้าใจ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นเงินทองหรือสภาวะจิตใจ ซึ่งอาจมีคุณค่าเหนือกว่าเงินทองก็ตาม จุดมุ่งหมายของบทนี้เน้นความสนใจไปที่สาเหตุ และการแก้ไขความกลัวพื้นฐานหกประการ ก่อนที่คุณจะจัดการกับศัตรูเราต้องรู้จักชื่อ นิสัยของมัน และจุดที่เราจะโจมตีมันเสียก่อน ขณะที่คุณอ่านหนังสือจงวิเคราะห์ตัวเอง อย่างระมัดระวังและพิจารณาตัวคุณเองว่ามีความกลัวทั้งหกซ่อนอยู่หรือไม่ และจำไว้ว่าบางทีพวกมันอาจซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกก็ได้ ซึ่งเป็นการยากที่จะค้นพบและยากยิ่งกว่าในการกำจัดมัน ความกลัวพื้นฐานหกประการ มีความกลัวพื้นฐานหกประการที่ทำให้คนเราทุกคนต้องเป็นทุกข์ คนที่โชคดีมักไม่ต้องเผชิญความกลัวทั้งหกนี้ รายชื่อเรียงตามลำดับที่พบบ่อยคือ กลัวความยากจน กลัวการถูกตำหนิติเตียน กลัวความเจ็บป่วย กลัวการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก กลัวความแก่ชรา กลัวความตาย ความกลัวที่นอกเหนือจากนี้ไม่ค่อยมีความสำคัญนัก และเป็นเพียงข้อปลีกย่อยของความกลัวเหล่านี้ ความกลัวเป็นสภาวะจิตใจอย่างหนึ่งและสภาวะจิตใจก็เป็นสิ่งที่คุณสามารถควบคุมและชี้นำมันได้ คุณจะสามารถสร้างสิ่งต่างๆได้ก็ต่อเมื่อคุณได้เริ่มสร้างรูปแบบแห่งพลังความคิดขึ้นมาก่อน ข้อความต่อไปนี้มีความสำคัญมากเมื่อพลังความคิดเริ่มแปรเปลี่ยนตัวเองไปเป็นรูปธรรมไม่ว่าความคิดนั้นจะเกิดขึ้นโดยตั้งใจหรือไม่ก็ตาม หรือแม้ว่าจะเป็นพลังความคิดที่เข้ามาโดยบังเอิญ วงเล็บความคิดที่ออกมาจากจิตใจของผู้อื่น อาจเป็นตัวกำหนดการเงิน ธุรกิจ อาชีพ หรือโอกาสทางสังคมของคุณได้ เช่นเดียวกับความคิดที่คุณตั้งใจสร้างสรรค์ขึ้นมาเอง ด้วยเหตุผลนี้มันได้ช่วยอธิบายว่าทำไมบางคนจึงดูเหมือนโชคดี ในในขณะที่คนอื่นซึ่งมีความสามารถมีการฝึกอบรม มีประสบการณ์และศักยภาพสมองเท่าเทียมกันหรือมากกว่าด้วยซ้ำ แต่กลับดูเหมือนอับโชค คำอธิบายก็คือ คุณมีความสามารถที่จะควบคุมจิตใจตัวเองได้ ด้วยการควบคุมนี้คุณอาจจะเปิดใจเพื่อรับพลังความคิดที่ออกมาจากสมองคนอื่น หรือคุณสามารถปิดประตูและเลือกรับเฉพาะความคิดที่คุณต้องการเท่านั้น ธรรมชาติได้ให้อำนาจมนุษย์ในการควบคุมทุกสิ่งแต่ยกเว้นทุกอย่าง แต่ยกเว้นอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือความคิด ข้อเท็จจริงนี้ควบคู่ไปกับความจริงที่ว่าทุกสิ่งที่เราสร้างสรรค์ขึ้นล้วนแล้วแต่ตั้งต้นมาจากความคิดก่อน ซึ่งเรา ซึ่งจะนำเราไปสู่หลักการที่ว่าเราจะสามารถจัดการกับความกลัวได้ ถ้าเป็นความจริงว่าทุกคนมีแนวโน้มที่จะปรับ แต่งตัวมันเองไปเป็นรูปธรรมวงเล็บและนี่เป็นความจริงซึ่งเหนือเหตุผลใดๆ จึงเป็นความจริงเช่นกันว่าพลังความคิดแห่งความกลัวและความยากจนจะไม่สามารถแปรเปลี่ยนไปสู่ความกล้าหาญและผลประโยชน์ทางการเงินได้เลย ความกลัวพื้นฐานแรก ความกลัวความจน ไม่มีการประนีประนอมกันระหว่างความจนและความร่ำรวย ถนนสองสายนี้ไปสู่ความยากจนและความร่ำรวยไปในทิศทางที่ตรงกันข้าม วงเล็บคำว่าร่ำรวยมีความหมายกว้างขวาง ครอบคลุมไปถึงความร่ำรวยทางการเงิน จิตวิญญาณ จิตใจ และวัตถุสิ่งของด้วย จุดเริ่มต้นที่นำทางเราไปสู่ความร่ำรวยก็คือปณิธาน ในบทที่สาม คุณได้รับคำชี้แนะในการเตรียมจิตใจเพื่อนำปณิธานไปใช้ในทางปฏิบัติแล้ว บทนี้จะท้าทายให้คุณตรวจตัวเองว่า สำรวจตัวเองว่าได้ซึมซับปรัชญานี้ไปมากน้อยเพียงไร เป็นจุดที่คุณสามารถบอกว่าอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไร หลังจากอ่านบทนี้แล้ว ถ้าคุณตั้งใจที่จะยอมรับความยากจนเข้ามาในชีวิต จงตัดสินใจที่จะรับความยากจน และนี่เป็นการตัดสินใจที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าคุณต้องการจะร่ำรวย จงกำหนดรูปแบบของความร่ำรวย และจำนวนที่คุณพอใจ คุณรู้จักเส้นทางที่จะนำไปสู่ความร่ำรวย และคุณก็มีแผนที่นำทางแล้ว ถ้าเดินไปตามตามทางนั้น คุณจะไม่หลงทาง แต่ถ้าคุณไม่ยอมเริ่มต้นหรือหยุดก่อนที่จะไปถึง จะไม่มีใครต่อว่าคุณนอกจากตัวคุณเอง นี่คือสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบเอง จะไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น หากคุณล้มเหลวหรือเป็นคนปฏิเสธการมีชีวิตที่ร่ำรวยเอง ทั้งหมดนี้คุณต้องการเพียงสิ่งเดียว ซึ่งบังเอิญมันเป็นสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ นั่นคือสภาวะจิตใจนั่นเอง สภาวะจิตใจเป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง ไม่สามารถซื้อหามาได้ คุณต้องสร้างสรรค์มันขึ้นมาเอง ความกลัวที่มีอำนาจทำลายล้างมากที่สุด ความกลัว ความยากจน เป็นสภาวะหนึ่งของจิตใจ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ แต่มันก็ เพียงพอที่จะทำลายโอกาสแห่งความสำเร็จของคุณได้ ความกลัวจะทำให้ความสามารถในการใช้เหตุผลของคุณอ่อนแอลง ทำลายจินตนาการสร้างสรรค์ ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง บั่นทอนความกระตือรือร้น ความกล้าหาญ และความคิดริเริ่มที่นำไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจ กระตุ้นให้เกิดการผลัดวันประกันพรุ่ง ทำให้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ทำให้บุคลิกภาพของเราไม่ดี ทำลายความคิดที่ถูกต้องดีงาม เบี่ยงเบนความภาคเพียรพยายาม ทำลายความมุ่งมั่น สลายพลังของความตั้งใจ ทำลายความทะเยอทะยาน ทำให้ความจำไม่ดี นำพาความล้มเหลว ทุกรูปแบบมาสู่เรา มันทำลายความรัก และอารมณ์สุนทรีในจิตใจ ทำให้เสียมิตรภาพ และชักนำความหายนะมาให้ ทำให้เรานอนไม่หลับทุกข์ทรมาน และไม่มีความสุข ทั้งๆที่คุณอาศัยอยู่ในโลกที่มีสิ่งต่างๆมากมายให้ไขว่คว้า แต่ถ้าไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน คุณจะไม่มีวันได้สิ่งที่ปรารถนาเลย จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าความกลัวความยากจนเป็นสิ่งที่มีอำนาจทำลายล้างมากที่สุดในความกลัวพื้นฐานทั้งหก ถ้าคุณจัดไว้ในอันดับต้นๆ เนื่องจากมันจัดการได้ยากที่สุด ความกลัวความยากจนเกิดขึ้นตามสายเลือดที่สืบทอดกันมาของมนุษยชาติ ที่จะตามล่าเงินทอง สัตว์ทุกชนิดที่ต่ำกว่ามนุษย์ถูกกระตุ้นให้สัญชาตญาณ ถูกกระตุ้นโดยสัญชาตญาณ แต่ความสามารถในการคิดของมันจำกัด ดังนั้นมันจึงต้องล่าสัตว์อื่นเป็นอาหารเท่านั้น แต่มนุษย์เรามีการหยั่งรู้ที่เหนือกว่าจากศักยภาพในการคิดและหาเหตุผล ทำให้เราไม่กินเนื้อพวกเดียวกัน แต่มนุษยชาติชอบที่จะกินเงินทองของผู้อื่นมากกว่า มนุษย์เห็นแก่ได้มากจนต้องออกกฎหมายเพื่อปกป้อง ทรัพย์สินมีค่าของเราจากคนอื่น ไม่มีสิ่งใดนำความทุกข์ยากและทำให้เรารู้สึกต่ำต้อยได้เท่าได้เท่ากับความยากจน มีเพียงคนที่มีประสบการณ์ยากจนมาแล้วเท่านั้นจึงจะเข้าใจความหมายอย่างแท้จริง ไม่น่าประหลาดใจที่เราจะกลัวความยากจนด้วยประสบการณ์จากสายเลือดที่สืบต่อกันมาทำให้เรียนรู้ว่าเราไม่สามารถเชื่อถือคนบางคนในเรื่องทรัพย์สินเงินทองได้เลย ดังนั้นเราจึงกระตือรือร้นที่จะสร้างความมั่งคั่งด้วยวิธีการใดก็ตามเพื่อให้ได้มันมา ด้วยวิธีที่ถูกกฎหมายถ้าเป็นไปได้ ด้วยวิธีอื่นถ้าจำเป็น หรือด้วยวิธีลัดที่ทำให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วการวิเคราะห์ตัวเองอาจเปิดเผยจุดอ่อนที่คุณไม่อยากรับรู้ แต่การตรวจประเมินนี้มีความสำคัญ ถ้าคุณต้องการมีชีวิตดีกว่าคนธรรมดาสามัญ จงจำไว้ว่าขณะที่คุณตรวจสอบตัวเองทีละจุดนั้น คุณเป็นทั้งศาลและลูกขุน เป็นทั้งอัยการและทนายที่คอยแก้ต่าง เป็นทั้งโจทก์และจำเลย จงเผชิญหน้ากับความจริง อย่างยุติธรรม ตั้งคำถามให้ตัวเอง และจงตอบตอบอย่างตรงไปตรงมา เมื่อการตรวจสอบเสร็จสิ้น คุณจะรู้จักตัวเองมากขึ้น ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่สามารถตัดสินใจตัวเองอย่างเป็นกลางได้ จงหาใครสักคนที่คุณรู้จักตัวคุณดีมาช่วยตัดสิน คุณกำลังตามหาความจริงในขณะที่ตรวจสอบตัวเอง จงยอมรับมัน ไม่ว่าจะลงทุนเท่าไหร่ก็ตาม และแม้ว่ามันอาจจะทำให้คุณต้องลำบากใจ เมื่อถามคนส่วนใหญ่ว่าเขากลัวอะไรมากที่สุด มักได้คำตอบว่าฉันไม่กลัวอะไรเลย นั่นไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องเนื่องจากน้อยคนนักที่จะตระหนักว่าตัวเองได้ถูกความกลัวยึดโยงและพัฒนาการจิตวิญญาณและร่างกายเข้าไว้แล้ว มันแนบเนียนและฝังรากลึกลงในอารมณ์ จนคุณอาจไม่เคยตระหนักถึงมันเลยตราบชั่วชีวิต การวิเคราะห์อย่างกล้าหาญเท่านั้นที่จะเปิดเผยศัตรูตัวนี้ได้เมื่อคุณเริ่มวิเคราะห์จงค้นหาให้ลึกลงไปในบุคลิกภาพของคุณ ต่อไปนี้คืออาการแสดงที่ต้องมองหา อาการแสดงของความกลัวยากจน ความไม่ใส่ใจ โดยทั่วไปแล้วการแสดงออกให้เห็นจากความไม่ทะเยอทะยาน เต็มใจจะอดทนต่อความยากจน ยอมรับชะตาชีวิตโดยไม่คัดค้าน เกียจคร้านทั้งกายและใจ ขาดการคิดริเริ่มจินตนาการ ความกระตือรือร้น และการควบคุมตนเอง ไม่กล้าตัดสินใจ นิสัยยอมให้คนอื่นคิดแทน รีรอ หลีกเลี่ยงการตัดสินใจ ความลังเลสงสัยมักมีข้อแก้ตัว ข้ออ้างมาปกปิดและอธิบาย หรือขอโทษในความล้มเหลว บางครั้งอาจแสดงออกในรูปแบบของการอิจฉาริษยา และวิพากษ์วิจารณ์คนที่ประสบความสำเร็จ วิตกกังวล โดยทั่วไปแล้วแสดงออกโดยการจับผิดผู้อื่น มีแนวโน้มจะใช้จ่ายเกินตัว เพิกเฉยต่อภาพลักษณ์ของตนเอง ทำหน้าบึ้งตึง หน้านิ้วคิ้วขมวด ขี้กังวล ขาดความสุขุมเยือกเย็น หมกมุ่นอยู่แต่เรื่องของตัวเอง มักดื่มสุรา หรือสารเสพติด รอบคอบมากเกินไป นิสัยที่มองหาแต่แง่ลบของสิ่งต่างๆรอบตัว มักคิดและพูดถึงความล้มเหลวที่อาจจะเกิดขึ้นแทนที่จะมุ่งความสำเร็จทั้งๆที่รู้ว่าหนทางนั้นๆจะนำไปสู่ภัยพิบัติ แต่ไม่เคยคิดหาแผนการที่จะหลีกเลี่ยงความล้มเหลว มักรอคอยเวลาอันเหมาะสมที่จะเริ่มต้น จนกระทั่งติดเป็นนิสัยการรอเอาไว้ก่อน จดจำ แต่คนที่ล้มเหลวไม่ค่อยนึกถึงคนที่ประสบความสำเร็จ มองเห็นแต่รูรูกลวงของโดนัท แต่มองข้ามเนื้อโดนัทที่อยู่รอบๆ ผลัดวันประกันพรุ่ง นิสัยผลัดเอาไว้พรุ่งนี้ ทั้งๆที่เป็นสิ่งที่ควรทำตั้งแต่ปีที่แล้ว ใช้เวลากับการคิดหาคำขออภัยมากกว่าเอาเวลาไปทำงาน อาการนี้ใกล้เคียงมากกับรอบคอบมากเกินไป ลังเลสงสัยและวิตกกังวล มักปฏิเสธความรับผิดชอบ เต็มใจที่จะประนีประนอมมากกว่าลงไปต่อสู้ฝ่าฟัน เมื่อเจอความยากลำบากจะยอมรับสภาพแทนที่จะพยายามจัดการและใช้มันเป็นบันไดก้าวไปสู่ความสำเร็จ ไม่ค่อยต่อรองอะไรกับชะตาชีวิตแทนที่จะแสวงหาทรัพย์สมบัติ ความมั่งคั่งร่ำรวย ความพอใจและความสุข ถ้าล้มเหลวกลับวางแผนว่าจะทำอะไรต่อไป แทนที่จะเผาสะพานที่ข้ามมาทิ้ง แล้วปิดทางถอยของตัวเอง อ่อนแอ และมักจะขาดความมั่นใจในตัวเอง ไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน ไร้ซึ่งการควบคุมตัวเอง ความคิดริเริ่ม ความกระตือรือร้น ความทะเยอทะยาน ความมัธยัสถ์ ความสามารถที่จะใช้เหตุผล คาดหวังแต่ความยากจน แทนที่จะแสวงหาความร่ำรวย คบหาสมาคมคนที่ยอมรับสภาพความยากจน แทนที่จะเป็นคนที่แสวงหาความร่ำรวย เงินพูดได้ บางคนอาจถามว่า ทำไมคุณจึงเขียนหนังสือที่เกี่ยวกับเงินทอง ทำไมจึงวัดความร่ำรวยด้วยเงินเพียงอย่างเดียว มีบางคนเชื่อว่ามีความร่ำรวยรูปแบบอื่นที่น่าปรารถนามากกว่าเงินทอง ถูกต้องแล้ว มีความร่ำรวยอื่นที่ไม่สามารถวัดเป็นเงินได้ แต่ก็มีผู้คนนับล้านที่อาจจะพูดว่าใช้เงินทั้งหมดที่ฉันต้องการมาก่อนสิ แล้วฉันก็จะได้ทุกสิ่งที่ต้องการ เหตุผลหลักที่ทำไมผมจึงเขียนหนังสือวิธีการทำเงินก็คือ ผู้คนชายหญิงมับนับล้านล้วนอ่อนเปลี้ยด้วยความกลัวจน เวสต์บรูค เพทเลอร์ ได้อธิบายความกลัวนี้ได้เป็นอย่างดี บทวิจารณ์ เจมส์ เวสต์บรูค เพทเลอร์ เป็นคอลัมนิสต์ของหนังสือ ชิคาโก เดลี่นิวส์ และ วอชิงตันโพสต์ ถึงแม้ว่าเขาจะประกอบวิชาชีพของเขาจนถึงปีคศหนึ่งเก้าหกศูนย์ แต่ผลงานการเขียนของเขาขึ้นถึงขึ้นถึงจุดสูงสุดระหว่างปีคศหนึ่งเก้าสามศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ระหว่างนั้นเขาเริ่มจากการเป็นผู้สนับสนุนประธานาธิบดีแฟรงคลิน รูสเวลต์ จนได้เป็นผู้นำแนวความคิดทางการเมือง เพทเลอร์ยังเป็นนักเขียนในปีคศหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ยังชนะเลิศรางวัลพูลิตเซอร์อีกด้วย แม้ว่าเงินเป็นเพียงเศษโลหะหรือเศษกระดาษ แต่มันอาจเป็นสิ่งสูงค่าในหัวใจและจิตวิญญาณ ซึ่งไม่สามารถซื้อหามาได้ด้วยเงินทอง สำหรับคนที่สิ้นเนื้อประดาตัว จะไม่สามารถเก็บรักษาสิ่งนี้ไว้ในใจและในจิตวิญญาณได้ เมื่อชายคนหนึ่งตกต่ำ ถูกไล่ออกจากงานและเดินไปตามถนน เขาหางานทำไม่ได้เลย มีบางสิ่งเกิดขึ้นกับจิตวิญญาณของเขา ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากไหล่ที่ตกท่าเดินและแววตาของเขาเมื่ออยู่ท่ามกลางผู้คนที่เขามีงานทำกัน เขาไม่สามารถหนีความรู้สึกต่ำต้อยไปได้ แม้จะรู้ว่าคนเหล่านี้ก็ไม่ได้มีคุณสมบัติความเฉลียวฉลาดหรือความสามารถมากไปกว่าเขาเท่าไหร่นัก ตรงกันข้ามกับผู้คนที่มีงานหรือแม้แต่เพื่อนของเขาเอง ก็รู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าและบางทีอาจรู้สึกสมเพชโดยโดยไม่รู้ตัว เขาอาจจะเริ่มหยิบยืมเงินคนอื่นมาแต่ก็ยังไม่พอที่จะใช้ชีวิตเหมือนที่เคย และเขาก็ไม่สามารถกู้ยืมได้นานนักเมื่อเรา ต้องกู้ยืมเพียงพอให้ประทังชีวิตนั้นช่างเป็นประสบการณ์ที่น่าเศร้าใจ นอกจากนี้เงินที่ไม่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเอง ยังไม่สามารถช่วยจรรโลงจิตใจได้ แน่นอนว่าเราไม่สามารถ หมายถึงคนเกียจคร้านหรือขี้เมา แต่หมายถึงเฉพาะคนที่มีความทะเยอทะยานและนับถือตนเอง ผู้หญิงนั้นแตกต่างออกไป มักไม่เผชิญภาวะลำบากใจเช่นนี้ เราไม่ค่อยคิดถึงภาพผู้หญิงเข้าแถวคอยแจกอาหาร ขอทานอยู่ริมถนน หรืออยู่ในสภาพซอมซ่อท่ามกลางฝูงชน และแน่นอน ผมไม่ได้หมายถึงหญิงชราที่เดินขากระเพก แต่หมายถึงหญิงสาวที่ดูเฉลียวฉลาด ต้องมีผู้หญิงเช่นนี้อยู่ไม่น้อยทีเดียว แต่เธอมักไม่แสดงความท้อแท้สิ้นหวังให้เราเห็น เมื่อผู้ชายตกงานเขามีเวลาที่จะคิดคำนึง อาจเดินทางไปหลายกิโลเมตรเพื่อหางานทำ แต่พบว่าตำแหน่งเต็มหรือมีงานแต่ไม่ได้ค่าจ้างหรือได้แต่ค่าในหน้าจากการขายของที่ไม่มีประโยชน์และไม่มีใครซื้อเว้นแต่สมเพช เมื่อเขาหันมาพบตัวเองกำลังเดินเตะฝุ่น ไม่มีที่ไปดังนั้น พวกเขาจึงเดินไปเรื่อยๆ สายตาจับจ้องไปที่หน้าต่างห้างสรรพสินค้า ซึ่งมีสินค้าหรูหราราคาแพงที่ไม่สาที่ไม่ใช่สำหรับคนอย่างเขา ด้วยความคิดที่รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยเขาหลีกเลี่ยง ให้คนอื่นที่หยุดดูด้วยความสนใจเขาตระเวนไปถึงสถานีรถไฟพาตัวเองเข้าไปในห้องสมุดเพื่อพักขาและหลบร้อน แต่นั่นไม่เกี่ยวกับการหางานทำ ดังนั้นเขาจึงต้องเดินต่อไป เขาอาจไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าความไร้จุดหมาย รู้เพียงแต่ว่ามันผลักไสเขาออกไปทั้งๆที่ไม่มีทางออก เขาอาจจะยังแต่งตัวดีอยู่ เพราะเป็นสิ่งที่หลงเหลือมาจากวันที่เขายังมีงานทำ แต่เสื้อผ้าก็ไม่อาจปิดบังความท้อแท้หมดกำลังใจของเขาได้ เขามองเห็นผู้คนนับพัน นักบัญชี เสมียน คนขายยา หรือคนขับรถ ต่างก็กำลังยุ่งกับงานของตัวเอง ทำให้ความอิจฉาผุดขึ้นมาจากก้นบึ้งของหัวใจ พวกเขาล้วนมีอิสรภาพ การนับถือตนเอง และศักดิ์ศรีแห่งความเป็นคน เขาไม่สามารถชักจูงให้ตัวเองเชื่อว่าเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งเหมือนกัน ทั้งๆที่ พยายามเถียงตัวเองและตัดสินว่าตัวเองเป็นคนดีมีคุณค่าอยู่นานชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า มันเป็นเพียงเพราะเงินที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่น แม้มีเงินเพียงน้อยนิด เขาก็จะได้ตัวตนกลับคืนมา